กิจกรรมที่ 2.2 นะคะ กิจกรรมที่ 2.2 นักเรียนเราไปดูนะคะ นักเรียนกิจกรรมที่ 2.2 นะคะสมบัติบางประการของสารละลายกรดเบสพวกนี้นะคะว่ามีสมบัติอะไรบ้าง เอาพร้อมแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสารละลายพวกกรดแล้วก็เบสนะคะ ต่อไปดูนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นเวลาบันทึกผลการทดลองนักเรียนกิจกรรมที่ 2.2 นี่จะมี สารละลายกรดกับเบสนักเรียนจะมี2ตอนด้วยกันนะคะตอนที่1เราจะศึกษาเกี่ยวกับสมบัติของกรด ส่วนตอนที่2จะเป็นศึกษาสมบัติของเบสจะศึกษาในชั่วโมงต่อไปนะคะเราไปดูตอนที่1นะคะ ตอนที่1นักเรียนดูผลนะคะนักเรียนสารมีอะไรบ้าง กรด ไฮโดรคลอริกนะคะ หรือชาวบ้านเรียกว่ากรดเกลือ กับกรดแอซิติกนะคะชาวบ้านเรียกว่ากรดน้ำส้มนะคะแล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำมะนาวน้ำกลั่น นักเรียนทำไมต้องเอาน้ำกลั่นมาด้วยเพื่อเอามา เทียบดูว่าอันนี้เป็นกลางนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนการทดลองนี้ให้นักเรียนใส่สารละลาย กรดไฮโดรคลอริกนะคะลงในหลอดทดลอง นะคะมีอยู่แล้วนักเรียนครูแจกให้แล้วนะนักเรียนสังเกตดูนะคะ อันดับแรกเราตรวจด้วยกระดาษลิตมัสก่อนนะคะว่า เป็นกรดจริงหรือไม่นะคะที่ครูแจกให้นะคะเป็นกรดจริงหรือไม่ถ้าเป็นกรดจริงต้องเปลี่ยนสีอะไรเป็นอะไร น้ำเงินต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงส่วนสีแดงนั้นจะไม่เปลี่ยนนะ เอาเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนักเรียนไปตรวจสอบเลยนะคะ นักเรียนก็ใช้แท่งแก้ว แตะสารละลายกรดเกลือนะคะหรือกรดไฮโดรคลอริก แล้วแตะในกระดาษลิตมัสสีแดงดูว่าเปลี่ยนหรือไม่สีน้ำเงินดูนะคะ กรด แล้วก็อย่าลืมล้างแท่งแก้วแล้วเช็ดให้แห้งด้วยนะ กรดแอซิติกหรือกรดน้ำส้มนักเรียนก็ใช้แท่งแก้วจุ่มแล้วก็แตะกระดาษลิตมัสดูนะคะ กระดาษลิตมัสจะต้องคู่กันสองสีนี้นะ ดูว่าอันไหนเปลี่ยนน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะนักเรียน ที่เราใช้ล้างในห้องน้ำอยู่นะคะเราก็ใช้แท่งแก้วแตะดูนะคะ นักเรียนเวลาเรา ใช้แท่งแก้วเปลี่ยนจากสารหนึ่งไปอีกสารหนึ่งอย่าลืมต้อง ล้างแท่งแก้วแล้วก็ต้องเช็ดให้แห้งนะคะแล้วก็น้ำมะนาวน้ำกลั่นนะคะนักเรียนถ้าไม่เช็ดให้แห้งน้ำกลั่นก็กลายเป็นกรดได้นะเพราะว่านักเรียนจุ่มจากน้ำมะนาวมาน้ำมะนาวก็ติดมาด้วยนะคะ เอาลงมือแล้วยังถ้าพร้อมลงมือนะคะนักเรียน เรามีสารอยู่5ชนิดนะคะนักเรียนใช้แท่งแก้วแตะดูนะคะนักเรียนถ้ามองด้วยตาเปล่าสารที่ครูแจกให้เป็นไง ใสเหมือนกันหมดนะคะ มีก็น้ำยาล้างห้องน้ำจะออกเป็นสีน้ำเงินนะคะสีฟ้าอ่อนๆนะคะ เอานักเรียนใช้แท่งแก้วแตะเลยนะคะ ตัวไหนก่อน และอย่าลืมล้างแท่งแก้วแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ นักเรียนถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเหมือนกันหมดให้ดื่มมาไหม ไม่เอานะเป็นกรดเกลือนะคะเอานักเรียนแตะเลยนะคะ ไหนกรดเกลือ นะคะ แตะดูนะคะว่าดูการเปลี่ยนสีของกระดาษลิตมัสนะคะ ดูการเปลี่ยนสีของกระดาษลิตมัสนักเรียนดูสีแดงเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนสีน้ำเงิน แตะใหม่
เปลี่ยนครับ
สีน้ำเงินเปลี่ยนเป็น
สีแดงครับ
สีแดงนะคะสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีแดง
เป็นกรดครับ
เป็นกรดเอาต่อไปนักเรียนอย่าลืมล้างแท่งแก้วนะคะตัวถัดไปกรด น้ำส้มนะคะกรดน้ำส้ม ทำทำนองเดียวกันนะคะทำทำนองเดียวกัน แตะเลยนะคะ สีแดงเปลี่ยนไหมนักเรียนดู
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนดูสีน้ำเงิน
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเป็น
สีแดงครับ
สีแดงนะคะ เอาทีนี้อย่าลืมล้างแท่งแก้วนะคะ เอาทีนี้ดูน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ ดูการเปลี่ยนสีนะคะ สีแดง เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนครับสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีแดง
เอาอีกนิดนึงเอาอีกนิดนึง เป็นไงสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะเอาทีนี้ดูน้ำมะนาวนะคะ อย่าลืมล้างแท่งแก้วด้วยนะคะล้างแท่งแก้วด้วย แต่ดู สีน้ำเงินเปลี่ยนเป็น
สีแดงครับ
สีแดงเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนอ้าวทีนี้น้ำกลั่น อย่าลืมล้างแท่งแก้วให้สะอาดนะคะ น้ำกลั่นเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนนะสีน้ำเงินก็น้ำเงินตามเดิมนะนักเรียนทุกกลุ่มเป็นเช่นนี้ไหม เป็นนะเป็นเช่นนี้หมด ทีนี้ เอาเป็นเช่นนี้หมดนะ เอาต่อไป เอาเป็นเช่นนี้นักเรียนจะเห็นว่าทุกกลุ่ม ออกมาเป็นเช่นนี้นักเรียนเราไปดูผลนะคะเพราะฉะนั้นเวลาบันทึกผล นะคะนักเรียนดูเพราะฉะนั้นกรดไฮโดรคลอริกสีแดงเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนเราก็ขีดนะสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีแดงนักเรียนเว้นพื้นที่ตรงนี้ไว้เดี๋ยวเราทดลองกับตัวต่อไปอีกนะ กรดแอซิติกสีแดงไม่เปลี่ยนนะคะ น้ำกลั่นพวกนี้สีแดงไม่เปลี่ยนวันนี้สีแดงเป็นไงไม่เปลี่ยนเลยนะคะสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะน้ำมะนาวส่วนน้ำกลั่นเป็นไงไม่เปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้น พวกนี้เป็นอะไรหมด เป็นกรดหมดนะคะกรดหมดเดี๋ยวเราทดลองกับตัวถัดไปนะคะ อ้าวเสร็จแล้วนะทดลองต่ออีกนะ อันนี้ไม่มีใครสงสัยนะอันนี้ง่ายดีเอาทีนี้ดูต่อ